อันนี้อยู่กลางทุ่งนา จะไปหาหน่อไม้ในป่านู่นนะครับ นู่นนะ ในป่านู่นนะครับ นู่นนะ แฟนเดินนำหน้าไปแล้ว หมาไปด้วยหนึ่งตัว อันนี้ก็มีแต่ทุ่งนาครับ ทุ่งนา ส่วนนี้ก็เป็นที่ของแม่ ไปถึงนู่นนะครับ ที่ของแม่ เดินหัวคันนาครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกในชีวิตครับเนี่ย ผมก็ถ่ายด้วยโทรศัพท์เครื่องเก่านะครับ โทรศัพท์เนี่ยเครื่องเก่าๆมากแล้ว จอก็แตก ไม่มีด้ามจับอาจจะสั่น ทางเล็กมากเลย เนี่ย คันนานิดเดียว มาครึ่งทางแล้วเนาะ ต่อทำอะไรลูก นี่หมาชื่อต่อ เชื่อง เดี๋ยวย้อนกลับไปนะครับ ใกล้ถึงแล้ว เอา ตก ตก คันนานิดเดียวเนาะ ต้นอะไรนี่ ต้นอะไร ลูกท้อ โอ้โห มีรังนกด้วย
สวยมากเลยนะ
รังนกกระจาบ
สุดนี่ที่นานู่น แต่ลูกดกมากเลยนะเนี่ย ปีนี้มีลูก
มีรังนกด้วยเนาะ
มีรังแตนเด้อ มีรังแตนเด้อ
แฟนบอกมีรังแตนด้วย ไปดีกว่า
รังแตน
ไหน ไหน ไม่เห็น
รอยเก็บไว้ด้วยนั่นน่ะ
เหรอ
ตรงตานั่นน่ะ
เหรอ
ข้างนี้
<laughs> ไม่เอา ไปดีกว่าไป
นั่นน่ะ กำลังออกแล้ว
โอ้ย เอาต่อหาอะไรน่ะลงนาแก เอา ต่อขึ้นมาเร็ว <laughs> เขาไปเล่นข้าวแล้วเนาะ สงสัยได้กินหนูแน่เลยเนี่ยอยู่บ้านก็ลาแต่หนู เอา ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว ไม่มีหรอกหนูอ่ะ เร็ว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  สงสัยจะได้กินหนู เอานั่ง
โคน
อุ้ย ตกหลุม
โคนเหรอ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
โคนเหรอนะ
นะ
ต่อ คน เดี๋ยวมันไม่ได้จับ
เล่นน้ำอีกแล้ว เหี่ยวอีกแล้ว เอ้า เจออะไรอะ เจออะไรเจออะไรเจอหนูเหรอ ไปลูกไปไป ไป ไปไป ไม่ยอมไปแล้ว ต่อเร็วเร็วต่อเร็วเร็วเร็วไปลงนาแล้ว มาเร็วเร็วเร็วมาทางนี้มาทางนี้ ตรงนี้ก็มีแต่นาข้าวนะครับมองไม่เห็นทางแล้ว อาจจะสั่นนะครับไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือครับโทรศัพท์เครื่องเก่าๆถ่าย แต่ใช้มือถือเอามันก็สั่น ถึงแล้ว
จะได้กินไหมเนี่ยเขามาเอาหมดแล้ว
ทันชาวบ้านหรือเปล่าเนาะจะมีไหมเนาะ โอ้คุยใหญ่เลยคุยใหญ่เลยโอ้ต่อเราคึกคัก
ไม่น่าจะเหลือ ไม่น่าจะเหลือ
นี่ไงรอยเขาชำแหละแล้วนี่ รอยเขามาเอาไปแล้วเนี่ย
โอ้นี่หนอนนะ มันโผล่มาเห็นหนอน
ได้แล้ว
นี่สิ
ใหญ่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มีไหม มีหน่อเดียวมั้ง
ก็เขาเอาไปแล้ว ก็หาดูมองมองดิ
ไปต่อแล้วด้วย
มองมองดูดิ มองดูดิมีเปล่า
ไม่มี
มาที่นี่
ไปทางไหนต่อ มาดูกอนี้ดิ
มีแต่กอนู่นนะมันขึ้นลำใหญ่แล้วอะ
นี่ ตรงนี้ใกล้กว่า มาหาดูหน่อไม้ โอ้อยู่ในป่าจริงๆเลยเนี่ย มันก็ทึบเกินเนาะ ไปต่อไปดูดิไปดูดิมีหน่อไม้ไหมลูก
ไม่ต้องเข้ามาหรอก
มีไหม หน่อใหญ่มากเลยนะ
มันจะหน่อยใหญ่
หน่อใหญ่มากเลยนะ
แต่เป็นลำแล้วเนี่ย
เป็นลำ
เป็นต้นแล้วอะ
<laughs> คุยอะไรอีกอะ ได้กลิ่นหนูเรื่อยเนี่ย ตลอดเลย
เราบอกว่ากูไม่น่ามา
<laughs> ไปแล้วกลับแล้วไปต่อกลับแล้ว
เราบอกไม่น่ามาเลย
อันนี้เขาก็ไปแล้วเนาะ ต่อมานี่แล้ว เผื่อ
จับเอา
มีหนู
ไม่ได้วะ ใหญ่เลย
ฮะ มันสูงแล้ว ไม่ต้องเอาหรอกเป็นลำแล้ว
ดูก่อนไม่มีอะไรเอาเข้ามา
เจอแล้วเหรอ
เหลือหนอนนึงหนอนเล็ก
โอ้ อ๋อ ไม่เล็กหรอกกำลังดี
ไม่ได้มีอีกดอกนึง
นะ อ่ะ ได้สองหน่อแล้ว
ต้องมุด
หน่อที่สามอยู่ด้านใน วางหงายท้องด้วย
หน่อใหญ่เลย
ขยับ ขยับไปหน่อยได้ปะ
โอ้ ได้แต่นี่มัน
ก็ยังดีเนาะ ก็ยังดี สามหน่อ เดี๋ยว มาดูฝั่งนี้ ต่อไปไหนแล้ว มีไหมลูก โอ้ นี่ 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 เจอ
อ๋อ เออ เดี๋ยวก่อนนะ กูจะเป็นลม
จะเป็นลม
ร้อน
เห็นแล้วหน่อหนึ่ง
ต้องมองดีๆ ที่มันขึ้นตามพงหญ้า ขนาดคนเอาเมื่อวานนี้อย่างนี้เนี่ย
โอ้ย สองหน่อ สองหน่อกำลังดีเนาะ แข็งแรง มา ฉันเหยียบให้เอาไหม ทิ่มแล้วเดี๋ยวจะเหยียบให้
เสียดายอะ
เอาเป้ใหญ่มาเลย ครับ นี่เข้ากระเป๋า ห้าหน่อ
มองดิ มอง
อ๋อ เห็นไหมลูก เห็นไหม มาดูฝั่งนี้เนาะ โอ้ นี่ นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว เจออีกหน่อหนึ่งแล้ว นี่ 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 กำลังสวยเลย เดี๋ยว นี่ นี่หน่อนี้ เราสังเกตการณ์เนาะ เราเนาะ เราให้แฟนขุดอย่างเดียว เราคนถ่าย
สองหน่อ แต่ว่า
เราลงไปไหนลูก ลงน้ำอีกแล้ว ชอบน้ำ สองหน่อเลยเหรอ เออ คู่กัน
ขุดเอาดีกว่า
ตรงนี้ก็เป็นกอไผ่ของชาวบ้านและของใครเนี่ย
ที่ของ
ส่วนรวม อ๋อมันเป็นริมคลองชลประทานเนาะ
แต่เราก็เป็นของเราหมดนี่แหละ
อ๋อ
แบ่งที่กันแล้ว
อ๋อ สามหน่อเลย เดี๋ยวไปหยิบมีดก่อน
แถวๆนั้นแหละ
อ๋อเจอแล้ว โอ้โหเล่นน้ำ
โอ้ยเสียดาย
หักก็ช่างสองหน่อ ตรงนี้ได้ห้าหน่อแล้วเนาะ
เสียดาย
กำลังกินเนาะ
อ่อน
ต่อกินน้ำมาลูกโอ้กินข้าว กินหญ้า ได้ไหม เดี๋ยวน้อย
มองดิ มันอยู่ในซอกนะ
ให้เจออีกหน่อแล้วนี่ โอ้ตรงนี้หน่อน้อย ตรงนี้หน่อหนึ่ง ฝั่งนั้นทึบมากเลย นะครับเห็นคลองแล้ว คลองชลประทาน ไปถึงนู่นไปถึงถนนใหญ่แล้วครับ อุ้ยตรงนี้หน่อใหญ่เฮ้ตรงนี้หน่อใหญ่นี่
นี่ไปแล้ว
เออ หน่อใหญ่หรือว่าเขาขุดไปแล้วก็ไม่รู้ โอ้โหนี่หน่อเริ่มเลย นี่ มันเหมือนเป็นกอไผ่ป่าหรือว่าอะไรที่ส่วนรวมอะไรแบบนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นริมคลองชลประทาน อันนี้ก็เป็นแนวป่าไผ่สองฝั่งเลยครับ ชาวบ้านก็จะมาหาขุดกัน อันนี้หน่อใหญ่ แฟนเห็นหน่อนี้
สวยตัวนี้
หน่อใหญ่นะเนี่ย
ลองหาก่อน เนี่ยเขามาตัดเอาแต่หน่อใหญ่ๆไปแล้วอะ
เหรอ
เขาเพิ่งมาตัดเมื่อวานนี่ แฟนไอ้ศักดิ์มาเอา
เหรอ
ไอ้กันมาเอา ขนาดเขามาเอาเมื่อวานนะเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะ
นี่มันห่อเบลอเลย
นี่หน่อนี้
อันนี้มันเพิ่งขึ้นนะเนี่ย
เราไม่เห็นไงมันอยู่ในหญ้า
มันเพิ่งโผล่จากหญ้า
เมื่อย หน่อใหญ่มากเลย
จะด่าหรือเปล่า จริงๆเขาเอาหน่อริม
เนาะ
หน่อตรงกำตาเอาข้างนอกเขาไม่ให้เอาหรอก
ของส่วนรวมไม่เป็นไรหรอกของป่า
มันเอา หน่อใหญ่ เราไม่ไผ่แล้วตอนเนี้ย
มาดูข้างใน นี่จะลงคลองแล้วต่อเราของใหญ่มากเลยคลองชลประทาน
ต้องตัดเอาอย่างเดียวอะ
ต่อจะหาอะไรลูก ข้างในรกมากน่ากลัว ฝั่งนี้ไม่มีเนาะ น้ำเยอะ เอาปะ
มันจะเอาด้วยวิธีไหน
ต้องใช้มีดอย่างเดียวเนาะ ตรงนี้ก็เป็นดงป่า ฮะ ต่อเร็ว บอดี้การ์ด ผ่านดงหญ้า บอดี้การ์ดเรา เอาไง ข้ามมา ฮะ ไปเหยียบให้ มา เร็ว โอ้ เห็นปะ นี่ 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 หน่อเบ้อเริ่มเลยนี่ นี่ นี่ เห็นไหม กำลังสวยเลย
ไม่ใช่ของเราป่ะวะเนี่ย
สองหน่อ <laughs> เหนื่อยแล้วลูก โอ้ย เหนื่อยแล้ว นั่งหอบเลย นั่งหอบแล้ว สามหน่อเนาะ กอนี้ ต่อ กลับแล้วเริ่ม อยู่ไหนแล้วล่ะ ต่อ
เดี๋ยวก็มา
เรียกหมา หายไป โอ้ มาแล้ว มาแล้ว วิ่งนับมาแล้ว มาแล้ว ไป กลับไป ไป ไป ข้ามคลอง โอ้โห กระโดดอย่างเร็วเลย โอ้ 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 โอ้
มันขึ้นสูง
น่าจะหมดแล้วแหละ ไอ้ต่อกินหญ้าอ๋อ ท้องอืดแน่เลยต่อ
ต้องพักกันนะ เออ
น้ำ ตรงนี้ เมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนแล้ว เมื่อกี้เห็นหน่อน้อยแวบๆ
อะไรนะ
นี่
หน่อเล็กเกินไปป่ะ ดูดิไปมองฝั่งโน้น
ป่าไผ่ ฝั่งนี้ไม่น่ามีเนาะ มาไม่ทันเขามาขุดไปเมื่อ2 วันก่อนเนาะ นี่ครับเป็นต้น
จับไปที่ยายจ๋า
กอไผ่ป่า
จับหน่อเล็กเกิน
ผมยังหาไม่เป็นยังขุดไม่เป็นไม่เคยหา ให้แฟนหา
น้ำเข้าอีโบ๊ทกูแล้วว่ะ เข้าโบ๊ทกูแล้วว่ะ
เอาก็ลงน้ำนะ
จับเจออีปูวะ ปูนาจับนี่
ไหนนั่นนะ
ตัวเบลอเลย
เอาไปทำอะไรอ่ะปล่อยมันเนอะไม่เอา ไม่เอาเอาไป ปล่อยเขา โอ้
เนี่ยเป็นหน่อเล็กนะ
ไปละ
เอามาเอาไปให้ยายเก่า
โอ้ยตัวเดียวสงสารเอาไว้นานนั่นแหละ
ไข่เต็มท้องมั้ง
ไปเจอเลย ต่อไป สำรวจการ <laughs> ลงน้ำอย่างเดียวต่อแล้ว
นี่เป็นหน่อเล็กๆเนี่ย
หน่อเล็กไม่ต้องเอาหรอก ตรงนี้มาตั้งแต่เมื่อวานก็ดีเนาะ กลับแล้วกลับบ้านแล้วต่อโอ้โหเล่นน้ำ
พ่อตื่นแม่ลูก
ไปแล้ววะ ไปกลับแล้ว ไปแล้ว โอ้โห ดู เล่นน้ำ ฟ้าครึ้มแล้วเนาะ
มีดอยู่ไหนวะ
อยู่ในกระเป๋า ตรงไหนบ้านเรานี่จำไม่ได้แล้วนี่ เห็นแต่ต้นไม้ มาคนเดียวหลงแน่เลย โอ้ นี่ก็เป็นนาข้าวไปสุดนู่นเลย สองกว้าง โอ้กินน้ำพร้อมเนาะ ระวังโดนยาฆ่าหญ้าป่ะเนี่ย แวะกินน้ำเนี่ย ไปแล้วปะ โอ้ยเล่นเหนื่อย กินน้ำใหญ่แวะกินน้ำ ไม่รู้มียาฆ่าหญ้าป่ะ วันนี้เริ่มไหมครอบครัวผม อันนี้ก็เถียงนาของน้องชาย
ไข่ แยกเปลือก แตก
ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอามาเนี่ย มาแล้วกูเหนื่อย หน่อยน้อยเอาไปเสียก่อนยายจะด่าคอ มาเสียก่อนยายจะด่าคอ